ช่วงเมื่อกลางคืนที่ผ่านมาริมน้ำยมที่อำเภอสวรรคโลกสุโขทัยระดับน้ำยังทรงตัวนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้สทนช.เองค่ะใช้แผนบริหารจัดการน้ำด้วยการพร่องน้ำรองรับปริมาณฝนตกระลอกใหม่และระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์เพื่อลดผลกระทบน้ำหลากเข้าตัวเมืองสุโขทัยค่ะ
ค่ะ
ดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.นะคะท่านก็บอกว่าช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ29ถึง31สิงหาคมนี้ปริมาณฝนจะลดลง ทำให้สทนช.และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งพร่องน้ำจากแหล่งกักเก็บน้ำที่มีน้ำมากช่วงเวลาดังกล่าวนี้โดยการพร่องน้ำท่านบอกว่าจะต้องบริหารจัดการค่ะร่วมกับจังหวัดที่อยู่ด้วยท้ายเขื่อนขออภัยค่ะท้ายน้ำเพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นรวมถึงเร่งระบายน้ำในลำน้ำเพื่อเตรียมรองรับปริมาณฝนหลังจากนี้แล้วก็เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงจากฝนตกหนักช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่มีค่าความชื้นในดินสูงนะคะอย่างเช่นบริเวณภาคเหนือตอนบนและจังหวัดภูเก็ตที่มีฝนตกหนักช่วงที่ผ่านมาเพื่อเตรียมป้องกันการเกิดเหตุดินโคลนถล่มแล้วก็กำชับให้หน่วยงานเตรียมความพร้อมล่วงหน้าค่ะเพื่อรองรับสถานการณ์กรณีมีพายุจรพัดผ่านเข้ามาด้วยสำหรับปริมาณน้ำจากลุ่มน้ำยมจะใช้การบริหารจัดการน้ำผ่านประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ค่ะเพื่อระบายน้ำออกทางคลองต่างๆแล้วก็ได้รื้อทางรถไฟที่กีดขวางทางระบายน้ำนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำคลองยมน่านและปริมาณน้ำส่วนที่เหลือจะระบายมายังท้ายประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ไหลผ่านตัวเมืองสุโขทัยพิษณุโลกและพิจิตรทั้งนี้นะคะท่านบอกว่าจะผันน้ำส่วนหนึ่งเข้าไปในทุ่งรับน้ำนะคะอย่างที่บอกไปนะคะก็มีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำให้เตรียมรับมือและพิจารณาระบายน้ำในทุ่งลงไปสู่แม่น้ำน่านหากระดับในแม่น้ำไม่สูงมากนะคะสำหรับภาพรวมสถานการณ์อุทกภัยเกิดในพื้นที่5จังหวัดค่ะคือจังหวัดเชียงรายบริเวณอำเภอเมืองเวียงชัยเชียงแสนป่าแดดแม่สายพญาเมงรายแม่จันเทิงเชียงของเวียงแก่นเวียงป่าเป้าพานแม่สวยแม่ลาวและขุนตาลส่วนที่จังหวัดน่านค่ะบริเวณอำเภอเมืองเวียงสาเชียงกลางและภูเพียงจังหวัดพะเยาค่ะบริเวณอำเภอเมืองภูซางดอกคำใต้เชียงม่วนเชียงคำและปงจังหวัดแพร่นะคะบริเวณอำเภอเมืองร้องกวางสูงเม่น
ค่ะ ค่ะ
หนองม่วงไข่และ2และจังหวัดสุโขทัยค่ะบริเวณอำเภอเมืองสวรรคโลกศรีสำโรงและศรีสัชนาลัยค่ะ
ค่ะ